ต้มไข่นะครับ เราก็จะต้มน้ำเปล่า ที่เป็นน้ำประปากินไม่ได้นะครับ แล้วก็ เราจะพุทซอสลงไปหน่อยนะครับ ต้มไข่ต้มนะครับ boil listen to me B O I L E D เว้นวรรค E G G S boil boil แปลว่า boil egg แปลว่าไข่ต้มนะครับ omelette คือ O M E L E T T จะเติม E หรือไม่เติมก็แล้วแต่สำเนียง British หรืออเมริกันนะครับ Round egg ก็คือ round egg ก็คือไข่ดาวนะครับ R O U N D E G G egg ไข่คนคือ fry egg ไม่ก็ mix egg นะครับ ถ้าภาษาจีนครับ ไข่คือ蛋吃蛋กินไข่吃很多蛋กินไข่เยอะ吃กิน很多มาก เยอะ蛋很多เป็น adjective ของของ蛋蛋คือไข่ ซอภาษาจีนคือ อะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งอะ เราต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ อันนี้ไข่ห้าใบนะครับ ถ้าภาษาจีนก็คืออูเกอร์ต้าน ไข่ห้าใบอูภาษาอังกฤษคือ five egg นะครับ five egg นะครับ ก็เวลาหนึ่งถึงเก้านะครับผม จะใช้คำจะเขียนตัวหนังสือนะครับ one two three four five six seven eight nine เราจะไม่เขียนตัวเลขนะครับ เพราะมันจะสุภาพกว่าในภาษาญี่ปุ่นในภาษาฝรั่งฝรั่งนะครับของอเมริกันโอเคนะครับ ก็ความรู้จากมสวแล้วก็ไข่ไข่ต้มห้าใบนะครับ ต้มแล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเรามาปาร์ตี้ไข่ต้มกัน เราก็จะคนกระทะนะครับ คนไปเรื่อยๆ โอ้ยร้อนร้อนครับ ร้อนนะครับ ร้อนนะครับ Hi good morning ChakritKeaw こんにちは Hey 안녕하세요 皆さんเราตั้งไฟเดือดนะครับ แล้วเรารอให้น้ำเดือดก่อน ตอนนี้น้ำยังไม่เดือด เราแค่นั่งเฉยๆเราต้องล้างไข่นะครับ เพราะไข่จากตลาดมันมันไม่ได้เหมือนไข่จากห้าง เราซื้อไข่จากตลาดนัดแถวบ้านนะครับ มันถูกดี สิบฟองร้อยสามสิบห้าบาท ไข่เบอร์ศูนย์ครับ ไข่เบอร์ศูนย์ก็ใหญ่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ พอดี เดี๋ยวเราก็จะต้มไข่นะครับ มันเริ่มเดือดแล้วเราก็จะตอนนี้เป็นเวลาตีสองสี่สิบนะครับ เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะครับ one two three four five ใส่ไข่ลงไปทั้งหมดห้าใบนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เสร็จนะครับ เราก็คนมัน เพื่อให้ไข่ไข่สีแดงข้างในอยู่ตรงกลาง คนมัน สักพักหนึ่งประมาณเกือบหนึ่งนาที หรือแล้วแต่ประสบการณ์นะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆเลย เขียวคนไปเรื่อยๆเลย ประมาณนี้นะครับ ฉันจะทำให้เป็นยางมะตูมนะ ระหว่างเนี้ยเรารอประมาณเจ็ดนาที มันจะได้เป็นยางมะตูมแบบข้างในสุกๆหน่อย เพราะว่ามาม่าเขาไม่ชอบกินข้างนอกสุก แต่ฉันน่ะชอบกินกินแบบดิบๆ เพราะว่าฉันน่ะ ฉันกินแบบคนญี่ปุ่นเป็นนะ แต่มาม่าเขากินไม่เป็นนะครับผม เพราะมาม่ากลัวพยาธิ แต่ฉันน่ะไม่เป็นไร เพราะร่างกายฉันแข็งแรงนะครับ ตีสองสี่สามแล้วสามนาทีแล้วนะครับเหลืออีกหกนาทีไข่ต้มเราก็จะสุกแล้วนะครับ ปล่อยมันต้มต่อไปเขียวไปล้างจานครับ ไข่ใบนี้เริ่มแตกแล้วนะครับ เพราะว่าโมเลกุลของไข่ครับ มัน ข้างในครับ เริ่มมีการเปลี่ยนสสารจากของเหลวเป็นของแข็ง ทำให้เปลือกไข่เริ่มมีรอยร้าว เพราะเพราะข้างในเปลือกไข่เริ่มมีการขยายตัวมากขึ้น มีการอัดความร้อนอัดน้ำเข้าไปทำให้ไข่ มันเริ่มแตกตัว แตกตัวเพื่อเป็นการคลายความร้อนของไข่ นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ไข่จะสุก ไข่จะสุกครับ เกือบสี่นาทีแล้วนะครับ ที่ไข่ของเราเริ่ม เริ่มเนี้ย เราต้มต้มประมาณอีกเจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวเราต้มไข่คลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะถ่ายคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ไม่เอาไม่ร้องไห้แล้ว ไม่เอาเสียเสียเสียลุกหมด ถ่ายวอล์กกัน เวลาผ่านไปห้านาทีนะครับ เสื้อเปียกครับ ผมไปล้างจานมาครับ โทษทีนะ ห้านาทีแล้วครับเหลืออีกสองนาทีเราก็จะเร่งแก๊สเรามีเวลาระหว่างนี้เราก็คนเล่นๆแบบ แบบไร้สาระปล่อยเวลาให้ไหลไปครับแบบไม่มีประโยชน์ มันไม่ดีอ่ะ ไม่รักกูอ่ะ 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 อีเหี้ย เร่งแก๊สครับ แล้วจากนั้นนะครับเราก็ one two three four five six seven ปิดแก๊สครับ แล้วก็ไข่ของเราเสร็จสมบูรณ์ครับผม <laughs> ไม่ไหวแล้วปิดคลิปอ่ะ ไม่ไหวแล้ว ไข่ของเราเสร็จสมบูรณ์นะครับผม ก็เดี๋ยว ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย Hi good morning Chakrit Keaw こんにちはเฮ้ตอบเฮ้เฮ้เฮ้พอแล้วเนอะ ต่อไปเป็นโย เป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ไข่ต้มนะครับเมื่อกี้ฉันได้ถ่ายคลิปต้มไข่ต้มห้าใบนะครับ เดี๋ยวถ่ายปกนะ คือฉันแค่ต้มทิ้งไว้อะแต่ฉันยังไม่กินตอนนี้นะฉันแค่ต้มให้ดูเฉยๆฉันจะไม่กินนะ ต้มไว้กวนๆคนดูเฉยๆแล้วฉันก็ มีไข่ต้มที่เหลืออยู่ครับฉันจะกินไข่ต้มนี้แล้วฉันก็จะใช้ตะเกียบครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า chopstick ภาษาไทยเรียกว่าตะเกียบ ภาษาแต้จิ๋วของอากงเรียกว่าอะไรไม่รู้ช่างแม่งเพราะอากงอากงอาม่าตายไปหมดแล้วไม่ก็เลยไม่ได้เรียน ส่วนภาษาจีนกลางของคนจีนยุคปัจจุบันที่เขาพูดกัน เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เรียนแล้วก็ลืมแล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ช่าง อันนี้ จี ไข่ไก่ครับ ฉันได้กินแล้วนะ อร่อยดี ไข่ไก่แข็ง สุกครับ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นพยาธินะเหมาะสำหรับกินกับข้าวกะเพราไข่ต้มครับ กะเพราไข่ต้มแกงเขียวหวานไข่ต้ม ผัดพะแนงผัดคะน้า ผัดพริกหยวก ผัดฉ่า อันนี้เป็นไข่ขาวนะครับ มีโปรตีนเยอะนะครับกินไข่ช่วยบำรุงโปรตีนนะ อันนี้เป็นไข่ที่แตกนะครับที่เกิดจากโมเลกุลที่ใหญ่ขึ้นของไข่ข้างใน โมเลกุลที่แตกตัว โมเลกุลโมเลกุลใหม่แตกเข้าไปแล้วเราใส่เกลือลงด้วยการใส่เกลือทำให้เปลือกไข่ข้างนอกมันบอบบางลง มันกัดก่อนบอบบางลงแล้วก็เป็นการเติมซอลต์ไอโอดีนแล้วก็เติมเกลือแร่ให้ไข่ไก่นะครับ ก็จะทำให้ไข่ไก่ของเราสวยงามออกง่ายครับ แล้วก็เออ ไม่ต้องไปดูหรอก ดูไปก็ไร้สาระเพราะยังไงฉันก็ไม่กินหรอก ฉันจะกินอันนี้ ตอนนี้คุณล้างตัวไม่ได้อะ กูไม่ไหวแล้ว ฉันจิกเงินหมาม้าร้อยนะ โอเคป่ะ ฉันจิกเงินหมาม้าร้อยหนึ่ง เอาไปกินข้าว จิกเลย ออกเสียง เนี่ยฉันจิกจริง ใส่กระเป๋าตัวเองอะ จิกเงินมาร้อยหนึ่งโอเคป่ะ จิกป่ะ เดี๋ยวไปเติมน้ำมัน เรามากินไข่ต่อนะครับ เส้นผมโอเคครับ เดี๋ยวขอหวีผมก่อน ที่จริงตะเกียบกูหวีผมนะ ถ้าทำหนังอ่ะ จะเป็นหนังแนวไหนอ่ะ ตับพังครับ ทำไมกินเหล้าเหรอ เปล่า คนดูอ่ะจะตับพังเพราะเขียวจะร้องไห้สุด ทำไมตอนนั้นกูรั้งเขาไว้ไม่ได้วะ แล้วทำไมกูต้องมาทำงาน กูต้องไปต่างจังหวัดทุกวันอะ แต่ตอนเช้ากูต้องไปรังสิตอะ ทำไมวะ มันก็เลยไปมีใจผู้ชายคนอื่นนะ ไปเสี่ยวผู้ชายคนอื่นใช่ปะไปเอากันนะ แล้ว แล้วกูอ่ะ แล้วฉันอ่ะฉัน ไม่รู้อ่ะ ไม่กล้าเลย ไม่รู้อ่ะ กูร้องไห้ทั้งวันกูไม่มีแรงแล้วกูร้องไห้ทั้งวันเลย ฉันเสียใจอ่ะ การที่ไข่แดงเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นไข่แดงที่สดนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อายุเยอะแล้วแล้วก็ คนที่กระเพาะไม่ดีครับเพราะ มันก็เป็นอาหารที่เพิ่มโปรตีน ครับ สุดท้ายอ่ะ เราก็ไม่ได้เป็นคนที่เขารัก เขาไม่รักเรา เขาแอบไปคุยกับผู้ชายคนอื่นอ่ะ ทำไมอ่ะ ความจนอ่ะ มันทำให้กูลำบากนะทำให้กูต้องทำงานนะ ทำให้กูมีกูให้เวลากับผู้หญิงได้ไม่มากพอ เขาก็เลยไปหาผู้ชายคนอื่นที่ให้เวลาได้ มันห่วยเอง มันคนห่วย สุดท้ายผู้หญิงเขาก็ไม่ได้เลือกเรา ห่วย ห่วยห่วย ไม่อยากรับรู้อะไรแล้วอ่ะ ไม่อยากรับรู้อะไรแล้ว เขาจะเอากัน เขาจะทำอะไรกันเขาจะไปไหนกัน ไม่อยากเห็นอะไรแล้วอย่างนี้อีกแล้วจะเดินไปไหนกันไปกินขึ้นมอไซค์กัน กันเขาจะจูจีกันเขาจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกัน เขาจะยืนกอดกัน อยู่กันกลางกลางถนนกันในซอย เขาจะเดินจับมือกับผู้ชายกอดผู้ชายเขาจะเอากันในห้อง กูไม่อยากรับรู้อะไรแล้ว ไม่อยากมีความรักแล้ว กูเจ็บอ่ะ เกลียดความรัก กูไม่อยากรักใครแล้ว รักไปกูก็เจ็บ กูเสียใจ กูเสียใจมากๆ กูไม่มีภาระละ กูทำ YouTube ได้เต็มที่เลย กูไม่ไหวละไป